สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Boss Life ซึ่งเป็นเกมที่ให้เราเป็นหัวหน้าบริษัท ซึ่งผมก็เล่นไปสักพักแล้ว ก็เลยจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูดีกว่าว่ามันเล่นยังไง อันนี้วันที่ เจ็ด นะฮะ คือ now alone คือคืออะไรผมแปลไม่ออก อ๋อให้ให้อ่าให้กดแล้ว อ๋อให้กดนี้ ห้ามบริษัทเราห้ามห้ามแต่งตัวตลกนะ เข้าใจไหมคุณผู้หญิง เฮ้ยนี่มันแช็กกี้ Day เจ็ด complete แล้วฮะผ่านไปด้วยดีๆ วันที่ แปด Good morning boss สวัสดีบอสเอาละมามามาเราชงกาแฟเฮียละเดี๋ยวชงกาแฟให้นะครับ เฮ้ยบอส ขอโทษ ขอโทษ ได้ปะล่ะ คนคนนม เออ ใส่ไป ใส่ไป พอพอพอ sugar เชี่ยมันอย่ากลัวผมเลยอย่ากลัว อันนี้คืออะไรอ๋อ อ๋อ อ๋อ มิดมิดซูม บูม ไอ้เหี้ยบูม ที่เตะไปคือคนเรา เรา อันนี้ประสบการณ์จริงจากการเรียนออนไลน์ คุณครูก็เตะเลย มาพี่โหลเย่เย่โห Day six complete เหี้ยอะไรเนี่ย ขโมยแดก แดกให้หมด แดกให้หมด หนึ่ง สอง อ๋อว้า